สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ มื้อนี้ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิง ได้เมนูเด็ดอีกแล้วครับพี่น้อง ต้มอึ่งครับ อึ่งเผาอึ่งย่างผสมกันไปไต่เมื่อคืนนี้ครับฝนตกแห้งแห้ง ไต่อึ่งครับพี่น้อง ได้พอได้ต้มอยู่ครับ บ่หลายปานใดดอก แต่อึ่งเผามีตัวใหญ่ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ต้มสู่พี่น้องกินครับมื้อนี้ครับต้มอึ่งครับเดี๋ยวเอาอึ่งไปลวกก่อนครับพี่น้อง ต้มน้ำ ลวก ยางมันออกก่อนครับ ครับพี่น้องอึ่งที่เรา ลวกแล้วแล้วครับเอาเมือกเมือกมันออกล้างเมือกมันออกแล้วครับพี่น้อง ครับ บาดนี้ก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาเครื่องลงไปครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงไป ครับ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง อึ่งเราครับ ลงไปเลยครับ ครับ เอา ปล่อยให้อึ่งเปื่อยๆก่อนจั่งมาปรุงครับพี่น้อง ครับมะขามเปียก กับใบมะขามอ่อนครับพี่น้องใส่ลงไปเลยครับ ขามเปียกเพิ่มความเปรี้ยว สักหน่อยครับ ปิดฝาไว้ครับ ครับพี่น้อง อึ่งเริ่มเปื่อยแล้วครับปรุงรสครับ ผงชูรส เกลือรสดีครับ เทลงไปครับพี่น้อง
อืมมันนี่เนาะ อืมเสีย เรื่องไปทำเบิดมันเป็นหยังขาย บ่แพง
เอา แล้วรอให้อึ่งเปื่อยก็ เสร็จเรียบร้อยครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง อู้ เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มอึ่งไข่ครับพี่น้อง ครับ ต้มอึ่งไข่ แต่แซ่บหลายครับ เอามาอยู่มากินนำกันครับพี่น้อง ต้มเปื่อยๆไข่หลายๆครับเบิ่งครับ มาครับ ตักไปอยู่ไปกินนำกันครับพี่น้องต้มอึ่ง มาครับมาอยู่มากินนำกันครับพี่น้อง ครับต้มอึ่งไข่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหาอยู่หากิน แนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามเด้อครับช่องบ่าวอีสานบ้านเลิงสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ